โปรดสังเกตว่าบุคคลที่กลายเป็นผู้นำ หรือได้รับการยกย่องนับถือในฐานะผู้นำนั้นมีจำนวนไม่น้อยที่เป็นแพทย์หรือพยาบาลที่ใกล้ชิดและให้คุณกับผู้คนจำนวนมากและได้รับการยอมรับนับถือได้โดยไม่ยากนัก ในสังคมไทยของเราก็มีเช่นกันยกตัวอย่างได้จากกรมหลวงสงขลานครินทร์สมเด็จพระศรีนครินทร์หรือบรรดาแพทย์หลายท่านในปัจจุบันเช่นนายแพทย์เสมพริ้งพวงแก้วเป็นต้น ลักษณะ ความเก่งกาจและความเป็นหมอของริซัลเช่นนี้ทำให้มีผู้ติดตามและศรัทธามากมายก่อความหวั่นวิตกให้กับเจ้านายอาณานิคมสเปนที่หวาดวิตกต่อการกู้เอกราชการปลดแอกของชนพื้นเมืองเป็นอย่างยิ่ง ในความเก่งดังกล่าว เพียงเมื่ออายุสิบเก้าปี ริซัล ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศทางวรรณศิลป์ที่ประพันธ์เป็นภาษาสเปนเสียแล้ว ท่านชนะคนสเปนเจ้าของภาษาเองด้วยซ้ำไป ริซัลเติบใหญ่ขึ้นในยุคที่สเปนกำลังประสบปัญหาการเมืองขาลงภายในอย่างรุนแรงทั้งปัญหาการสืบราชสมบัติทั้งปัญหาของขบวนการเสรีนิยมในวงเล็บ Liberalism เราต้องไม่ลืมว่าในบรรดาเจ้าอาณานิคมฝรั่งยุโรปสมัยนั้นสเปนรวมทั้งโปรตุเกสเป็นประเทศที่มีลักษณะอนุรักษ์นิยมหัวเก่าและล้าหลังมาก ล้าหลังทั้งในด้านการปฏิรูปศาสนาและการเมืองล้าหลังทั้งในระบบของราชสำนัก ความล้าหลังของสเปนนี้เห็นได้ชัดเมื่อเปรียบเทียบกับอังกฤษฝรั่งเศสหรือฮอลันดาที่ต่างก็มีอาณานิคมในอุษาคเนย์ด้วยกัน ในความล้าหลังของการเมืองการปกครองของสเปนนี้ก็มี กระแสที่พยายามผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในกรณีที่เรียกว่าการปฏิวัติอันรุ่งโรจน์หรือ Glorious Revolution เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด หรือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับการสวรรคตของรัชกาลที่สี่และกระแสเสรีนิยมหรือ Liberalism นี้ก็ส่งพลังกระแสเข้าไปในอาณานิคมฟิลิปปินส์ด้วย กล่าวกันว่าประโยคทางการเมืองที่สุดสำคัญคือ Viva la Libertad ที่แปลเป็นไทยว่าเสรีภาพจงเจริญนั้นมีคนเอาไปตะโกนในฟิลิปปินส์แล้ว ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปด ร้อยหกสิบเก้า หรือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสอง หรือก่อนที่ริซัลจะถูกกล่าวหาว่าปลุกระดมถึง ยี่สิบเจ็ด ปี คำอมตะของศตวรรษแห่งการปฏิวัติประชาธิปไตยนี้ถูกเปล่งมาแล้วหลายครั้งในกรณีของสหรัฐอเมริกาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก หรือพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบเก้า ในวงเล็บตรงกับรัชสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีตากสินมหาราช ด้วยวลีที่ว่า Give me liberty or give me death หรือในกรณีของฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หรือตรงกับพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบสอง ตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่งที่ว่า Liberty Equality Fraternity ในวงเล็บหรือเสรีภาพ เสมอภาค และภราดรภาพ วลีดังกล่าวก็ระบาดมาถึงสยามในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หรืออีก หกสิบสาม ปีต่อมา มีหลักฐานทางลายลักษณ์มากมายว่ารัชกาลที่เจ็ดเองก่อน ยี่สิบสี่ มิถุนายนของปีปฏิวัติสยามนั้นก็ทรงวิตกเกี่ยวกับแนวความคิดเช่นนี้ เพราะกระแสของประชาธิปไตยกำลังมาแรง ท่านทรงปรารภกับที่ปรึกษาชาวต่างประเทศถึงข้อวิตกที่มาจากวลีที่ว่า No taxation without representation เป็นต้น นับตั้งแต่ครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า หรือประมาณตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมานั้น การเกิดการเคลื่อนไหวและกระแสการเรียกร้อง การปฏิรูปและหรือการปฏิวัติประชาธิปไตยในหมู่ของผู้มีการศึกษาของฟิลิปปินส์และในทางตรงกันข้าม เจ้าอาณานิคมสเปนก็ปราบปรามหนักหน่วงในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง หรือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า ศาสนจักรสเปนในฟิลิปปินส์แขวนคอบาทหลวงสามรูป รูปที่หนึ่งเป็นครีโอ หรือคนสเปนที่เกิดในฟิลิปปินส์ อีกสองรูปเป็นลูกผสมเมติโซด ในบรรยากาศของการปราบปรามดังกล่าว ครอบครัวของริซัลประสบปัญหาหนัก เมื่อท่านอายุได้เพียงสิบขวบ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสี่ แม่ของริซัลก็ถูกใส่ร้าย ถูกกล่าวหาว่าวางยาพิษเพื่อนบ้าน เธอถูกบังคับให้เดินเท้า สามสิบ กิโลเมตร ไปเข้าคุก และถูกคุมขังอยู่ถึงสองปี พี่ชายริซัลถูกไล่ออกจากโรงเรียน เหตุเพราะใกล้ชิดกับบาทหลวง กลุ่มที่ถูกแขวนคอดังกล่าวข้างต้น สาม นักเรียนนอกกับปีศาจของการเปรียบเทียบ ในสภาพของความปั่นป่วนและอันตรายทางการเมืองเช่นนี้ ริซัล จึงถูกจับตัวส่งไปเรียนแพทย์ต่อในเมืองนอก ซึ่งที่นั่นที่เมืองแม่ในสเปน กล่าวโดยเปรียบเทียบแล้วก็มีเสรีภาพทางการเมืองมากกว่าในอาณานิคมฟิลิปปินส์เองด้วยซ้ำ ครั้งแรกที่ริซัลได้เป็นนักเรียนนอกอยู่ในยุโรปห้าปีนั้น เขาเรียนบ้างเที่ยวบ้าง และที่สำคัญก็คือถือโอกาสเดินทางไปทั่วยุโรป ทั้งในเยอรมนี สมัยของบิสมาร์ก ในวงเล็บ ซึ่งเป็นตัวแทนของความคิดอนุรักษ์นิยมแบบเยอรมัน ร่วมกับพระเจ้าไกเซอร์ ซึ่งรัชกาลที่ห้าของสยาม สมัยปฏิรูป ได้ทรงพบปะและพยายามผูกมิตรด้วย ริซัลไปอังกฤษ สมัยนายกรัฐมนตรีแกลดสโตน ไปจักรวรรดิออสเตรียฮังการี ไปอิตาลีและฝรั่งเศส ในยุโรปนั้น ริซัล เรียนรู้ที่จะพูดและเขียนภาษาหลักๆของมหาอำนาจ เช่น ฝรั่งเศส เยอรมัน และอังกฤษ และโดยข้อเปรียบเทียบระหว่างฟิลิปปินส์บ้านเกิดเมืองนอนของตนกับยุโรปเมืองนอกที่ได้เห็นมา ก็กลายเป็นปีศาจหลอนนักเรียนนอกรายนี้ เหมือนเหมือนกับนักเรียนนอกหลายๆคน หลายๆเชื้อชาติและภาษา ในวงเล็บ รวมทั้งบรรดาเจ้านายสยาม รุ่นรศหนึ่งร้อยสาม หรือผู้ก่อการรุ่น สองสี่เจ็ดห้า หรืออย่างในกรณีของศรีบุรพาที่ปรากฏในหนังสือภายหลังการกลับจากออสเตรเลีย ข้าพเจ้าได้เห็นมาเป็นต้น ยุโรปหรือเมืองนอกอันศรีวิไลมีผลกระทบต่อความรู้สึกนึกคิดของริซัลอย่างมหาศาล ในวงเล็บ ดังวลีในหนังสือของริซัลที่กลายมาเป็นชื่อของหนังสือของอาจารย์เบนที่กล่าวไว้ข้างต้นว่า The Spectre of Comparison ในประเด็นแรกผลกระทบนั้นก็คือริซัล รับรู้ถึงความล้าหลังและขาลงของสเปนเจ้าอาณานิคมเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศในยุโรปอื่นๆที่รุดหน้ากันไปเกือบหมดแล้ว ริซัลมีเพื่อนเป็นพวกเสรีนิยมสเปน ริซัลจึงเข้าถึงศูนย์กลางแห่งอำนาจในมหานครมาดริดและมหาจักรวรรดิสเปนกล่าวโดยย่อก็คือริซัลเข้าอกเข้าใจความเป็นสเปนอย่างชนิดที่สามารถจะรู้เท่าทัน จนอดรังเกียจและดูแคลนชาวกรุงและผู้ดีสเปนตลอดจนเจ้าอาณานิคมในประเทศของตนได้โดยไม่ยากนัก และนี่ก็คือสิ่งที่ผู้คนภายใต้อุ้งบาทของอาณานิคมอย่างคนอินเดียภายใต้อังกฤษ หรือเวียดนามภายใต้ฝรั่งเศสก็ยังไปไม่ถึงและยังไม่สามารถจะทำได้ในช่วงระยะเวลาเดียวกันนั้น แน่นอนผลพวงนี้ก็คือความมั่นใจของริซัลในการเผชิญต่อเจ้าอาณานิคมสเปนในฐานะที่เท่าเทียมกันหรือในบางกรณีในฐานะที่เหนือกว่าด้วยซ้ำ ในประเด็นที่สองผลกระทบนั้นก็คือสิ่งที่อาจารย์เบนแอนเดอร์สันในวลีหนึ่งของบทประพันธ์ของริซัลเองเพื่ออธิบายนั่นก็คือ El Demonio de las Comparaciones ซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า The Spectre of Comparison หรือปีศาจของการเปรียบเทียบ ในวงเล็บจากบทที่แปดว่าด้วยความทรงจำในหนังสือเล่มนี้ ปีศาจในวงเล็บหลอนในที่นี้ของริซัลน่าจะหมายความถึงจิตสำนึกใหม่เชิงซ้อนในวงเล็บ Double Consciousness ซึ่งเกิดขึ้นในตัวเองของคนพื้นเมืองในวงเล็บอย่างเราเราท่านท่านที่ได้ไปศึกษาในต่างประเทศ บรรดานักเรียนนอกเหล่านี้จะเกิดความเร่าร้อนกระวนกระวายและไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเป็นคนเดิมก่อนการไปเรียนนอกได้อีกต่อไป ประสบการณ์ในเชิงเปรียบเทียบซึ่งริซัลได้พบได้เห็นทั้งในกรุงมะนิลาและกรุงมาดริด ในวงเล็บ และหรือกรุงเบอร์ลินก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบมะนิลาของตนกับมาดริด ในวงเล็บหรือเบอร์ลินของฝรั่งหรือในทางกลับกันก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบมาดริดในวงเล็บและหรือเบอร์ลินของฝรั่งกับมะนิลาของตนคำถามที่ตามมาก็คือทำไมหนอบ้านเมืองของเราในวงเล็บในเอเชียจึงไม่เท่าเทียมกับบ้านเมืองของฝรั่ง อาการของปีศาจของการเปรียบเทียบนี้เกิดขึ้นกับคนพื้นเมืองภายใต้อาณานิคมฝรั่งเกือบทุกประเทศ และก็น่าสนใจอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่คนไทยนักเรียนนอกจำนวนไม่น้อยดังกล่าวแล้วข้างต้น แม้ว่าสยามจะไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งในความหมายของลัทธิอาณานิคมแบบต้นฉบับก็ตาม หากเราจะพิจารณาจากงานเขียนหรือคำบอกเล่าของคนไทยรุ่นปฏิวัติสยาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นคนรุ่นหลังริซัลเป็นเวลาเกือบสี่สิบปี ทั้งนี้โดยดูจากงานเขียนและความทรงจำของบุคคลสำคัญสำคัญเช่น พระยาพหลพลพยุหเสนา นายปรีดีพนมยงค์ นายประยูร ภมรมนตรี เป็นต้น ซึ่งต่างก็มีประสบการณ์ทำนองเดียวกับริซัล ในวงเล็บ พบและปะทะเรื่องของเชื้อชาติและภาษา ผิวขาวผิวเหลือง เมื่อไปศึกษาอยู่ในฝรั่งเศสหรือเยอรมนี และก็ด้วยจิตสำนึกใหม่เชิงซ้อนของปีศาจหลอนนี้แหละ ที่ทำให้ริซัลและคนฟิลิปปินส์รุ่นเดียวกับเขาก่อตั้งขบวนการวิพากษ์วิจารณ์ระบบอาณานิคมของสเปนอย่างรุนแรง มีการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปทางการเมืองในดินแดนอาณานิคมให้เหมือนเหมือนกับที่ขบวนการเสรีนิยมและประชาธิปไตยในเมืองแม่ที่สเปน และก็ด้วยความรู้สึกใหม่ที่เกิดขึ้น และการที่ต้องการแสดงออกซึ่งความรู้สึกนั้นทำให้ริซัลต้องเขียน Noli Me Tangere ในวงเล็บ Touch Me Not ขึ้นมาและพิมพ์ครั้งแรกที่นครเบอร์ลินเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด หรือ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ ในขณะที่มีอายุเพียง ยี่สิบหก ปี นิยายนี้จะมีตอนต่อเป็นเล่มที่สองคือ El Filibusterismo หรือแปลว่า Subversion พิมพ์ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ที่เมืองเคนต์ประเทศเบลเยียม เมื่อริซัลอายุได้เพียง สามสิบ ปี หรือ สี่ ปีให้หลัง ในแง่ของอิทธิพลทางวรรณกรรมที่กล่าวกันว่าปากกาทรงพลังอำนาจยิ่งกว่ากระบอกปืนนั้น ทั้ง Noli Me Tangere ในวงเล็บ Touch Me Not และ El Filibusterismo ในวงเล็บ Subversion ถือได้ว่ามีสถานภาพเดียวกันกับวรรณกรรมที่ทรงอิทธิพลทางการเมืองและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมของชนชั้นที่ถูกกดขี่เรื่อง แม็กซ์ ฮาเฟลา ในภาษาดัตช์ที่มีอิทธิพลต่อขบวนการเสรีภาพและปลดแอกอาณานิคมอินโดนีเซียจากฮอลันดา เช่นเดียวกันกับที่ Uncle Tom's Cabin หรือกระท่อมน้อยของลุงทอม ในวงเล็บที่หม่อมแอนนาให้เป็นหนังสือเรียนภาษาอังกฤษของบรรดาเจ้าจอมของรัชกาลที่สี่ หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าจอมมารดาเที่ยง เราไม่ทราบว่าเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ได้ทรงอ่านหรือไม่ นวนิยายเล่มนี้เป็นวรรณกรรมแห่งการปลดแอกของทาสผิวดำในสหรัฐอเมริกา อันหนึ่ง ในกรณีของสยาม ในวงเล็บ ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นไทยนั้น เนื่องจากไม่ได้ตกเป็นอาณานิคมโดยตรงของต่างชาติ แต่มีลักษณะการเมืองการปกครองที่เรียกได้ว่าเป็นอัตตอาณานิคม ในวงเล็บ Auto Colonialism ก็ทำให้มีวรรณกรรมในทำนองนี้เช่นกัน ยกตัวอย่าง แลไปข้างหน้าของศรีบูรพา หรือปีศาจของเสนีเสาวพงศ์เป็นต้น น่าสนใจในเชิงเปรียบเทียบกับไทย ในวงเล็บเมื่อเปลี่ยนชื่อจากสยามแล้ว อีกเช่นกัน คือคำว่าปีศาจหรือผีนั้นจะมาปรากฏในกลุ่มนักเขียนฝ่ายซ้าย ในวงเล็บ หรือบางทีเรียกว่าฝ่ายก้าวหน้า โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือครึ่งศตวรรษต่อมา เรามีนามปากกา นักคิด นักเขียน และกวีคนสำคัญ เช่น นายผี ในวงเล็บ อัศนีพลจันทร์ หรือนวนิยายชิ้นเยี่ยมของเสนีเสาวพงศ์ ในวงเล็บ ศักดิ์ชัยบำรุงพงศ์ เรื่องปีศาจที่กล่าวมาแล้วเป็นต้น สี่ ลักษณะพิเศษสองประการของนวนิยาย ในแง่ของความเป็นนิยายของอันล่วงละเมิดไม่ได้ หรือ Noli Me Tangere นั้น มีความพิเศษอยู่สองประการคือ หนึ่ง ขนาด ในวงเล็บ สเกล สอง รูปแบบ ในวงเล็บ สไตล์ ในประเด็นแรกในแง่ของขนาดนั้น ต้องกล่าวว่านี่เป็นนวนิยายในลักษณะของความยิ่งใหญ่แบบมหาอุปรากร หรือโอเปร่า ตัวละครอันมากมายโผล่มาจากทุกซอกทุกมุมของสังคมอาณานิคมในฟิลิปปินส์ พื้นที่ในนวนิยายเรื่องนี้เป็นเสมือนที่รวมของชนชั้น หรือถ้าจะให้พูดตรงเป้าของยุคสมัยนั่นก็คือวรรณะ ไม่ว่าจะเป็นคลีโอ หรือเมติโซส หรืออินโด ในวงเล็บ ขอให้ดูรายละเอียดเรื่องนี้ในตอนท้ายของคำนำนี้ ภาพฉายหรือขนาดอันมโหฬารของอันล่วงละเมิดมิได้หรือ Noli Me Tangere นี้ทำให้ในจำนวนหกร้อยหน้าที่แปลออกมาเป็นภาษาไทยเล่มนี้เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวของผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นบาทหลวงโดมินิกันพระนิกายเยซูอิต และทนายความนักกฎหมายห่วยๆไอเนนตำรวจนักคอร์รัปชันมือปืนท้องถิ่นเจ้าพ่อนักเรียนคอนแวนต์นักเผชิญโชคจากสเปนพวกเสื่อผืนหมอนใบ มือปืนรับจ้างปัญญาชนล้มเหลวนักไต่เต้าทางสังคมสื่อมวลชนขี้ช่อนักแสดงแม่ชีสัปเหร่อในวงเล็บนักขุดศพหาสมบัติ ช่างฝีมือนักพนันชาวบ้านชาวไร่ชาวนาแม่ค้าตลาด ริซัลสามารถบรรจุความหลากหลายของชีวิตและผู้คนเหล่านี้ไว้ได้หมดในฉากของกรุงมะนิลาหรือในเมืองเล็กๆเช่น ซันดิเอโก ริซัลใช้นวนิยายของตนสร้างภาพของสังคมและประเทศฟิลิปปินส์ขึ้นมาใหม่ อย่างมีชีวิตชีวาและสมจริงและนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ริซัลได้รับจากการจดจำว่าเป็น First Filipino หรือฟิลิปปินส์คนแรกของชาติเพราะได้สร้างภาพนั้นให้กับชนชาตินี้ ประการที่สองในแง่ของรูปแบบจัดได้ว่าเป็นทั้งน้ำเน่าหรือเมโลดราม่าและเป็นทั้งเรื่องเสียดสีหรือ satire ซึ่งทั้งสองแบบนี้ดูเผินๆแล้วไม่น่าจะเข้ากันได้ แต่ริซัลก็ใช้ความสามารถทางวรรณศิลป์และประสบการณ์อันล้ำลึกในสังคมใต้อุ้งบาทเจ้าอาณานิคมนำสองด้านของแนวประพันธ์มาผนวกเข้ากันทั้งหวานซึ้งทั้งแสบคันในวงเล็บและลุ่มลึกบางครั้งต้องคิดนานๆจึงจะทราบได้ว่ากัดเข้าที่ใดและมีแผลเวอะหวะอยู่ตรงไหน โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ